บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่สามสิบเดือนมกราคม ในหัวข้อเรื่อง พระเยซูผู้เป็นกษัตริย์ของเรา และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม อิสยาห์บทที่สามสิบสอง ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่แปดนะครับ พระธรรมอิสยาห์บทที่สามสิบสองข้อที่หนึ่งถึงข้อที่แปด ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ดูเถิด พระราชาองค์หนึ่งจะครอบครองด้วยความชอบธรรม และเจ้านายจะครอบครองด้วยความยุติธรรม และผู้หนึ่งจะเหมือนที่กำบังจากลม เป็นที่คุ้มให้พ้นจากพายุฝน เหมือนธารน้ำในที่แห้ง เหมือนร่มเงาศิลามหึมาในแผ่นดินที่อ่อนเปลี้ย แล้วตาของคนที่หัน จะไม่ได้หลับ และหูของคนที่ฟังจะได้ยิน จิตใจของคนที่หุนหันจะรอบคอบ และลิ้นของคนติดอ่าง จะพูดฉะฉานอย่างทันควัน เขาจะไม่เรียกคนโง่ว่าคนศรัทธาอีก หรือคนถ่อยว่าเป็นคนอารี เพราะคนโง่พูดความโฉด และใจของเขาก็ปองความบาปผิด เพื่อประกอบการอธรรม เพื่อออกปากพูดความผิดเกี่ยวกับพระเจ้า เพื่อทำคนหิวให้อดอยาก และไม่ให้คนกระหายได้ดื่ม อุบายของคนถ่อยก็ชั่วร้าย เขาคิดขึ้นแต่กิจการชั่ว เพื่อทำลายคนยากจนด้วยถ้อยคำเท็จ แม้ว่าเมื่อคำร้องของคนขัดสนนั้นถูกต้อง แต่เขาที่เป็นผู้ดีก็ประดิษฐ์แต่สิ่งที่ดี เขาดำรงอยู่เพื่อสิ่งที่ดี คุณผู้ฟังครับ คำพยากรณ์ของอิสยาห์มักจะเป็นการตำหนิอิสราเอลว่าปิดหูและปิดตานะครับผู้เผยพระวจนะท่านนี้ใช้วลีนี้ซ้ำหลายครั้งเพื่อชี้ให้เห็นว่าประชากรของพระเจ้าปฏิเสธที่จะมองดูหรือฟังพระองค์ พวกเขาสนใจแต่เรื่องของตนเองเท่านั้นนะครับ ในหนังสือพระกิตติคุณ สาวกของพระเยซูกำลังรอคอยว่าพระองค์จะทรงเป็นกษัตริย์ตามคำสัญญาของอิสยาห์ แต่พวกเขาก็เป็นเช่นเดียวกับผู้คนในสมัยของอิสยาห์ คือปิดตาและปิดหูต่อสิ่งที่พระเจ้าทรงกำลังกระทำอยู่ผ่านทางพระบุตรของพระองค์ นั่นคือการล้มล้างอำนาจครอบงำของบาปในโลกนี้นะครับ แต่ในที่สุดการฟื้นคืนพระชนม์ของพระคริสต์หลังจากที่พระองค์พ่ายแพ้ให้แก่พวกโรม ก็ได้เปิดตาของเหล่าสาวก นะครับ บางทีนี้อาจจะเป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้เห็นว่าพระเยซูทรงเสด็จมาเพื่อเปลี่ยนแปลงโลก ไม่ใช่โดยการใช้กองกำลัง แต่โดยผ่านการอภัยโทษบาป และนี่เป็นข้อความที่พวกเขาต้องนำไปบอกต่อให้ทั้งโลกได้รับรู้ คุณผู้ฟังครับ ขณะทำการขุดเจาะน้ำมันในประเทศที่มีแสงแดดจัดและแห้งแล้งที่สุดแห่งหนึ่งในโลก ทีมงานต้องตกตะลึงนะครับที่ได้พบกับระบบน้ำใต้ดินขนาดมหึมา ดังนั้นในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม จึงได้มีโครงการแม่น้ำใหญ่ที่มนุษย์สร้าง ซึ่งเริ่มต้นขึ้นด้วยการวางระบบท่อที่ส่งน้ำจืดคุณภาพสูง ไปยังเมืองต่างๆ ที่มีความจำเป็นในการใช้น้ำนะครับ แผ่นป้ายใกล้กับจุดเริ่มต้นโครงการเขียนไว้ว่า เส้นเลือดแห่งชีวิตไหลออกจากที่นี่ คุณผู้ฟังครับ ผู้เผยพระวจนะอิสยาห์ได้ใช้ภาพของน้ำในที่แห้งมาบรรยายถึงพระราชาผู้ชอบธรรมในอนาคต นะครับ เมื่อกษัตริย์และผู้ปกครองต่างปกครองด้วยความยุติธรรมและความชอบธรรม พวกเขาเหล่านั้นก็จะเป็นเหมือนธารน้ำในที่แห้ง เหมือนร่มเงาศิลามหึมาในแผ่นดินที่อ่อนเปลี้ยนะครับ ผู้ปกครองบางคนเลือกที่จะหาประโยชน์แทนที่จะให้ออกไป แต่เครื่องหมายของผู้นำที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า คือผู้ที่จะให้การพักพิงที่หลบภัย ความสดชื่นและก็การปกป้องนะครับ อิสยาห์ได้กล่าวไว้ว่าผลของความชอบธรรมจะเป็นสันติภาพ สำหรับคนของพระองค์และผลของความชอบธรรมคือความสงบและความวางใจเป็นนิจ คุณผู้ฟังครับ ถ้อยคำแห่งความหวังของอิสยาห์นั้น จะสำเร็จครบถ้วนสมบูรณ์ในภายหลัง คือในพระเยซูคริสต์ผู้ซึ่งจะเสด็จมาจากสวรรค์และเราก็จะอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นนิจนะครับ แม่น้ำใหญ่ที่มนุษย์สร้าง เป็นเพียงแม่น้ำที่เกิดจากมือมนุษย์ วันหนึ่ง แหล่งเก็บน้ำนั้นก็จะหมดไป แต่องค์ราชาผู้ชอบธรรมของเรานั้นจะประทานความสดชื่นและน้ำแห่งชีวิตที่ไม่มีวันเหือดแห้งไปเลย และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านลองใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า คุณต้องการให้พระเยซูนำน้ำแห่งชีวิตไปยังที่ใด และ คุณจะทำตามแบบอย่างของพระองค์ด้วยการนำความสดชื่นไปให้ผู้อื่นอย่างไรได้บ้าง และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เจ้าข้า ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงนำสันติสุขมาผ่านการปกครองอันชอบธรรมอย่างสมบูรณ์ของพระองค์ จึงอธิษฐานสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดนะครับมีความประสงค์ต้องการจะติดต่อมายังสำนักงานของเรา ผ่านช่องทางดังต่อไปนี้นะครับ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจ่าหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวัน ตู้ปนสามห้า ปนฝหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
ใจที่กระหายและเหนื่อย ใจที่ทนทุกข์ลำบาก ใจที่หมดหวัง ทุกอย่าง จงเข้ามา ใจที่กระหายและเหนื่อย ใจที่ทนทุกข์ลำบาก ใจที่หมดหวัง ทุกอย่าง จงเข้ามา พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่ แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหล มาจากใจ ใจที่กระหายและเหนื่อย ใจที่ทนทุกข์ลำบาก ใจที่หมดหวัง ทุกอย่าง จงเข้ามา ใจที่กระหายและเหนื่อย ใจที่ทนทุกข์ลำบาก ใจที่หมดหวัง ทุกอย่าง จงเข้ามา พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่ แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหล
แห่งชีวิต ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่
แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหล พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่ แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหล พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่ แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหล มาจากใจ มาจากใจ